บาล และแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องกลัวเสียงของพี่น้องประชาชน นะครับนี่เป็นแค่ยกแรกเท่านั้น นับจากนี้ไปอย่างที่เรียนไปบอกนะครับว่าก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพลังของพี่น้องที่จะมาร่วมกัน นะครับหลังจากนี้จะยิ่งใหญ่กว่านี้ นะครับ ทุกท่านหลายท่านคงได้เห็นภาพเมื่อวานที่พี่น้องแม้ฝนตก ก็ไม่ได้ถอยกันเลย แล้วพี่น้องที่มาร่วมกันเมื่อวานไม่ใช่แค่ ผู้สูงอายุที่หลายคนค่อนแคะนะครับ เมื่อวานได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่หลายกลุ่มนะครับคนทำงานวัยกลางคน นะครับรวมทั้งคนรุ่นใหม่ก็มาแสดงพลังแสดงออกในการรักชาติเหมือนกัน นะครับดังนั้นเมื่อวานจึงเป็นการร่วมกันของพลังแผ่นดินพลังของพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วน นะครับแล้วหลังจากนี้ ก็จะระดมกันมากขึ้นหารือกันมากขึ้น นะครับเพื่อกำหนดท่าที ในการเคลื่อนไหวใหญ่ อย่างที่ แกนนำบางท่านได้พูดไปนะครับว่าหลังจากนี้ไม่ใช่แค่การเรียกร้องให้มีการลาออกเท่านั้น แต่เราพร้อมจะยกระดับนำไปสู่การ ไล่รัฐบาลทั้งคณะ นะครับซึ่งกิจกรรมก็คงเข้มข้นขึ้น แล้วพื้นที่การชุมนุมก็ไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกต่อไป หลังจากที่มีประกาศการไล่รัฐบาลซึ่งจะมีการยกระดับขึ้นเนี่ย พื้นที่การชุมนุมก็คงประชิดทำเนียบรัฐบาล นะครับ
ในส่วนของเราที่มีจุดมุ่งหมายก็คือในส่วนของให้นายกรัฐมนตรีแสดงความจริงลาออกค่ะมันก็มีบางคนที่เขามองว่าหากมีการลาออกของนายกรัฐมนตรีจริงผู้ชุมนุมก็อาจจะไม่ได้อยู่แค่นี้เพราะว่าอาจจะไม่ยอมรับในส่วนของนายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐบาลนี้เช่นเดียวกันเรา
ก็อยู่ที่เงื่อนไขของรัฐบาลต่อไป นะครับแน่นอนว่าถึงแม้จะมีการลาออก พรรคเพื่อไทยอาจจะให้คุณชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับดังนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่เงื่อนไขว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการปกป้องอธิปไตยหรือไม่หรือดำเนินนโยบายเกี่ยวกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคัดค้านหรือไม่เช่นนโยบายเรื่องของบ่อนคาสิโนนะครับดังนั้นเนี่ย ถึงแม้พรรคไหนจะมาเป็นรัฐบาลแต่ทิศทางในการขับเคลื่อนนะครับธงหลักๆก็คือการปกป้องอธิปไตยและก็ธงหลักก็คือไม่เอาเรื่องนโยบายที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามเช่นเรื่องของคาสิโนนะครับ
ในส่วนของข้อเรียกร้องของเราหนึ่งส่วนก็คือให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวค่ะแต่ว่าในขณะนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าล่าสุดบอกว่ามีการเสนอชื่อทูลเกล้าในส่วนของรัฐมนตรีที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วอะค่ะ
ถึงแม้จะมีการทูลเกล้าไปก็ยังมีเวลาในการถอนตัวนะครับยังอยู่ในกรอบเงื่อนไขเวลาที่จะสามารถดำเนินการถอนตัวจากพรรคร่วมได้ นะครับอาทิตย์หน้า นะครับพวกเราก็จะเดินทางไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมทั้งพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับ เพื่อยื่นหนังสือให้มีการถอนตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไปที่พรรคร่วม รวมไทยสร้างชาติมาก่อนนะครับ
หลังจากที่เราไปยื่นเรื่องถึงพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเขาได้ตอบกลับ ไหมครับว่าหลังจากนี้จะถอนตัวหรือไม่จากพรรคร่วมรัฐบาล
ยังไม่มีการตอบรับอย่างเป็นทางการมานะครับและมีแค่กระแสข่าวเรื่องการขัดกันเองภายในพรรค นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ พรรครวมไทยสร้างชาติชื่อพรรคคือรวมไทยสร้างชาตินะแต่สสภายในพรรคเองยังรวมกันไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ขัดกันเองในชื่อพรรคอยู่
ในส่วนของวัดเราอะค่ะมีการนำเสนอที่กระทรวงวัฒนธรรมแบบนี้ยังไงบ้างคะสมมติว่าหากมีการการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีการให้ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าอาจจะไม่มีการรับคำร้องตรงนี้เราประเมินท่าทียังไงต่อ
ต้องประเมินกันเป็นรายวันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็คงติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางคณะแกนนำของพวกเราวัน จะหารือกันวันอังคารนี้นะครับจะมีการประชุมใหญ่กันอีกรอบหนึ่งเพื่อกำหนดท่าทีนะครับเตรียมพร้อมในวันอังคาร
แต่ว่าสิ่งที่เห็นตอนนี้เหมือนเราได้เห็นการแก้เกมของฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะคุณแพทองธารนะคะที่มีข่าวว่าจะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งก็อาจจะเป็นการเตรียมค่ะโดนศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะเรา
ถึงตรงนั้นก็คงต้องชูธงไล่รัฐบาลกันทั้งคณะ นะครับ
แนวทางที่บอกว่าพูด ขยายความเพิ่มขึ้นชัดเจน ได้ไหมคะว่าลักษณะ
ยังไม่ปิดล้อมยังไม่ปิดล้อมทำเนียบนะครับก็จะเป็นการนัดแสดงพลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะขยับมาไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับก็คงจะใกล้ทำเนียบให้มากที่สุด นะครับเดี๋ยววันอังคารเนี่ยจะได้หารือกับคณะชุดใหญ่กันนะครับได้ชี้แจงกันอีกรอบหนึ่ง
นะคะ ว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะหารือ
ใช่ครับคณะแกนนำใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ วันอังคารก็จะเป็นการประชุมร่วมกันชุดใหญ่นะครับทั้งคณะแกนนำแล้วก็ผู้ปราศัยที่เคยประกาศร่วมกันนะครับเพื่อได้ประเมินสถานการณ์รวมทั้งท่าทีของเรื่องของศาลด้วยนะครับแล้วก็จะได้กำหนดทิศทาง ว่าเราจะมีการชุมนุมหรือว่ายกระดับประเด็นกันแบบไหนยังไง นะครับแต่ยืนยันวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นเร่งด่วนที่ได้หารือกัน เบื้องต้นนะครับว่าไม่มีข้อเรียกร้องในการที่จะนำไปสู่การรัฐประหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ
กังวลไหมคะว่าพอมันมีกระแสออกไปแบบนี้แล้วการนัดชุมนุมข้างหน้ามันจะทำให้คนไม่กล้าเข้ามา
ไม่กังวลครับผมคิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมกันเมื่อวานเนี่ยมีความชัดเจนในเชิงเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ พี่น้องมีความชัดเจนของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
เรากังวลไหมครับว่าการที่รัฐบาลออกมาบอกว่า ขออนุญาตครับคือกล่าวหาว่าเนี่ยถูกรัฐประหารจะเอาข้อนี้มาดำเนินคดี
ไม่มีหรอกครับคือข้อเรียกร้อง3ข้อของพวกเราเป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะครับจะดำเนินคดีก็คงไม่มีคดีอะไรที่จะสามารถดำเนินการได้ส่วนที่2คือว่าทาง ตัวแทนของพวกเราแกนนำก็คงไม่มีใครกลัวคดีหลายท่านก็ผ่านคดีกันมาทั้งนั้นนะครับพวกผมเองก็โดนคดีทั้งกบฏทั้งก่อการร้ายในราชอาณาจักรมาหมดแล้วนะครับคงไม่มีคดีอะไรที่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงไม่มีความเกรงกลัวในการที่รัฐบาลจะเอากฎหมายมาขู่ว่าจะดำเนินคดีกับแกนนำคนใดคนหนึ่งนะครับ
สัญญาณเมื่อวานนี้พูดได้ว่าม็อบสุด
เป็นที่ชัดเจนครับเราประเมินเมื่อวานนั่งคุยกันคร่าวๆหลังจากที่ยุติการชุมนุมนะครับประเมินว่าพี่น้องมีที่แสดงพลังเข้าร่วมเกิน 100,000 คนนะครับเฉพาะพื้นที่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ก็เต็มพื้นที่นะครับแล้วมีการขยายออกไปถึงสนามเป้าแล้วก็บริเวณต่างๆดังนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าวันนี้พี่น้องได้ลบคำปรามาสของหลายท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่านักวิจารณ์วิเคราะห์ทางการเมืองต่างๆว่าไม่มีวันที่การชุมนุมจะมีการชุมนุมใหญ่ในอีกพศนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะออกมาปกป้องอธิปไตยของชาติทุกเมื่อนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อวานถือว่าเป็นการจุดไม้ขีดก้านใหญ่ก้านหนึ่งนะครับถือว่าจุดติดแล้วนะครับ
เราประเมินยังไงบ้างคะว่าการชุมนุม
ก็รู้สึกว่านี่เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งนายทหารหลายท่านทั้งในและนอกราชการต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ขึ้นแสดงตัวก็มีเยอะนะครับที่แสดงตัวก็มีพอสมควรเนี่ยดังนั้นเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อบ้านเมืองไม่ใช่ฝ่ายการเมืองใดการเมืองหนึ่งนะครับเป็นการรวมพลังของทุกกลุ่มสีนะครับทุกเหล่าข้าราชการทุกเหล่าดังนั้นก็เลยเห็นภาพของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะสีเสื้อใดนะครับวันนี้เมื่อวานก็ถือว่าธงชาติเป็นสีเสื้อเดียวกัน
เราประเมินยังไงบ้างคะกับการชุมนุมเมื่อวานว่ามันจะส่งผลกับรัฐบาลได้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่าส่งผลกระทบมากแล้วครับ นะครับคุณ โฆษกพรรคเพื่อไทยเองต้องรีบออกมาชิงประเด็นโดยไม่พูดถึงข้อเรียกร้องของพวกเราแต่เป็นการกล่าวหาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องการรัฐประหารนะครับเหมือนไปเอากระพี้มาอธิบายกันทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอธิบายมาชัดเจนตลอด 1-2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงการรักษาอธิปไตยของประเทศนะครับการเรียกร้อง3ข้อไม่ใช่เพิ่งพูดเมื่อวานนะครับ ยังยืนยันนะครับกับแถลงการรอบแรกของพวกเราเรียกร้องให้นายกตรีลาออกนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวดังนั้นเนี่ยนี่คือหัวใจหลักของการชุมนุมมากกว่าถ้ารัฐบาลจะอธิบายเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับเพียงแต่ว่าอย่ากล่าวหาผู้ชุมนุมอย่าดูถูก น้ำใจของผู้ชุมนุมเกี่ยวกับการรักประเทศนะครับด้วยการกล่าวหาว่าเป็นแผ่นเสียงตกร่องเรียกร้องการรัฐประหารนะครับขอยืนยันกันอีกรอบหนึ่งนะครับยืนยันนั่งยันก็ได้ว่าข้อเรียกร้องของพวกเราไม่เคยมีการเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารใดๆทั้งสิ้น
ถ้าเรามองภาพนะคะ
ดำเนินต่อไปครับดำเนินต่อไปนะครับที่ผ่านมาก็ พวกเราก็ยืนหยัดไม่เคยถอยอยู่แล้วถ้าเกิดมีการประกาศชุมนุมใหญ่นะครับตั้งแต่พันธมิตรมาจนกปปสนะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมคิดว่าประชาชนเมื่อประกาศที่จะลงถนนแล้วประกาศที่จะสู้แล้วพี่น้องประชาชนไม่มีวันถอยแล้วที่สำคัญวันนี้สิ่งที่เราเรียกร้องไม่ใช่เรียกร้องเพื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจแต่เป็นเรียกร้องในการปกป้องอธิปไตยของประเทศนี่เป็นหัวใจหลักดังนั้นประเทศไทยก็ถอยไม่ได้เหมือนกันประชาชนก็ถอยไม่ได้นะครับ อะไรนะ ก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศก็ไม่นี่แหละฮะเพราะถือว่า ก็เป็นเรื่องที่แต่ละประเทศสามารถแสดงจุดยืนในแต่ละประเทศได้ โอเคครับ มีประเด็นแล้ว
จิ๊บไหนเอาไม้ตรงนี้ไป นี่ไม้ผม
ว่าจะดำเนิน อย่างไรต่อ ซึ่งอันนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คงจะได้เห็นว่าทิศทางของประเทศไทยหลังจากนี้ก็อย่ากระพริบตากันเลยทีเดียว เพราะว่าทุกอย่างนะคะส่งผลต่อประเทศชาติบ้านเมืองยิ่งคุณแพทองธารออกได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยเจริญได้เร็วเท่านั้น เพราะว่านายกคนที่จะมาแม้ว่าจะมาเมื่อสักครู่ก็มีคำถามนะพี่เอมจากนักข่าวบอกว่าถ้าสมมุติว่าคนที่มาเนี่ยยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็คือคุณชัยเกษม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามถ้ายังชูนโยบายที่เป็นภัยต่อประเทศชาติพรรคไหนก็ตามก็จะต้องถูกประชาชนขับไล่เหมือนกัน
ตรวจสอบ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเป็นนายกของพรรคไหนมันเกี่ยวอยู่ที่ว่า นโยบายที่ทิศทางของการที่ว่าดำเนินการบริหารประเทศเป็นอย่างไรมากกว่าฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายถ้าเราชัดเจนเราก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ไล่ที่ตัวบุคคลแต่เนื่องจากว่าทิศทางของการบริหารประเทศของคุณเนี่ยมันไปทางให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องออกมาเรียกร้องในการที่จะ
ทิศทางของคุณ
ขับไล่นะคะอย่างเช่นอย่างของนายก แพทองธารเนี่ยเราก็ชัดเจนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าในการที่มีการลาออกแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเลือกตั้งนายกใหม่และทางคุณชัยเกษมซึ่งมาจากพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เขามาดำรงตำแหน่งแต่ทิศทางของเขาเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอันนั้นทิศทางของการที่ชุมนุมมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดเขายังเป็นทิศทางเดิมอยู่ในการที่ว่ายังพยายามจะนำคาสิโนเข้าสู่ขบวนการ
ก็คือกฎหมายขายชาติทุกประเภทเราก็จะไม่ยอม
รัฐสภาหรือ ใช่ ถูกต้อง
ประชาชนนั่นแหละจะออกมาเรียกร้อง
เขาเรียกก็จะเป็นผู้ตัดสินนะคะก็คือดูว่าลักษณะของการดำเนินการหรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะคะมีเข้ามาเป็นนายกแต่ว่าก็ยังทำไม่เรียกว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเพราะฉะนั้นประชาชนในฐานะประชาชนเราก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความถูกต้องและก็ทำให้เกิดความมั่นคงของประเทศชาติได้
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆคนก็ปั่นกระแสแม้กระทั่งในนี้นะคะยังพูดอยู่เลยว่าออกมาแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายคือจริงๆแล้วถ้าพี่น้องประชาชนไม่ออกมาเนี่ย มันจะทำให้คนที่จะต้องทำหน้าที่ต่อจากนี้ค่ะพี่เอมในการแม้กระทั่งเรื่องของการพิจารณาคดีซึ่งมีการยื่นฟ้องไปหลายคดีแล้วสำหรับของคุณแพทองธารเองแล้วยังไม่นับรวมพรรคร่วมรัฐบาลแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคหลายๆพรรคที่โดนคดีเอาไว้ซึ่งมันจะ
อือฮึ
ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ถ้าสมมติว่าคุณแพทองธารลาออกนะตอนนี้มันจะทำให้ขบวนการต่างๆมันย่นระยะเวลาได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เหนื่อยมากขึ้น
ใช่ ก็เรียกว่า จะเกิดความเสียหายกับประเทศน้อยลงถ้าเกิดเขายอมลาออกนะแต่ถ้าเกิดเขายังยืดเยื้อออกไปมากๆเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ที่มีคนถามว่าแล้วอเมริกาเขาออกมาสนับสนุนนั่นแสดงว่ามันเป็นทิศทางที่เขาก็แสดงความคิดเห็นของเขาได้แต่โดยรวมเนี่ยเป็นมวลรวมที่เขาเห็นนะคะว่าถ้าเกิดการแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าจะดีขึ้นในประเทศไทยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ็มสิ่งที่จะสังเกตอีกอันนึงนะคะต้องไปดูที่ตลาดหุ้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าประเทศเรามีความมั่นคงมีความปลอดภัยหรือว่าคนในชาติเนี่ยเป็นในทิศทางที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่นักลงทุนมั่นใจเขาก็จะกลับมาค้าขายหรือว่ามาทำธุรกิจกับประเทศเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะที่ประเทศชาติเราเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาหลักตอนนี้ไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่ทหารแต่เป็นนักการเมืองที่คอร์รัปชันแล้วก็ผู้บริหารที่ขายชาติอันนี้แหละมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ประเทศเราไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้
ค่ะ อือฮึ เขาให้หยุดแล้วนะโอเคค่ะ
นะคะโอเคค่ะ
อันนี้นะคะก็อย่างนี้เมื่อต้องบอกเลยนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการจบงานตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะบางกล้องตัวเองจ้ะ ค่ะ แล้วก็มีสำนักข่าวต่างๆมากมายก็คือให้ความสนใจแล้วก็มีคำถามซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคุณตั้มพิชิตชัยมงคลเนี่ยตอบได้ค่อนข้างเคลียร์ชัด
เดี๋ยวเราขออนุญาต ใช่
แม่นประเด็นมากเลยนะคะ
ก็คือนักข่าวมีประเด็นสงสัยตรงไหนแม้กระทั่งเรื่องกรณีที่บอกว่าการชุมนุมแบบนี้จะเป็นการเรียกร้องให้เกิดรัฐประหารจริงๆแล้วเนี่ยรัฐประหารไม่ได้เกิดจากการที่ประชาชนออกมานะแต่เกิดจากทุกครั้งที่ผ่านมาเกิดจากการแย่งชิงผลประโยชน์ของผู้บริหารประเทศชาติหรือคณะรัฐมนตรีหรือนักการเมืองนั่นแหละที่ทำให้เรียกให้เกิดการรัฐประหารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนกับทหารผนึกกำลังกันแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติช่วยกันปกป้องอธิปไตยไทยไม่จำเป็นต้องมีการรัฐประหาร
ใช่ ถูกต้องค่ะหรือแม้กระทั่งทางการบริหารของนักการเมืองเนี่ยถูกต้องทำนองคองธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐประหารทหารก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาปฏิวัติหรือรัฐประหารได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาบริหารประเทศชาติด้วยความถูกต้องนะคะถ้าเกิดทหารออกมาประชาชนก็ต้องออกมาต่อต้านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยพยายามที่จะไปโยงประเด็นให้มันเป็นประเด็นที่มันเกิดอีกเรื่องนึงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคนเรานะต้องบอกเลยนะคะว่าคนไทยตื่นรู้กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาพยายามที่จะเปลี่ยนข้อมูลให้มันเป็นคนละเรื่องได้
ใช่ ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะพี่เอ็มที่บอกว่าท่าทีของอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่บอกนะว่าประเทศที่เจริญแล้วการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยแล้วอย่างที่บอกว่ารัฐสภาของเราเนี่ยยังไปต่อได้นะคะการทำงานของผู้บริหารก็ยังไปต่อได้แม้ว่าจะไม่มีคุณแพทองธารดำรงตำแหน่งอยู่หรือออกไปจากตรงนี้เราก็ยังมีแคนดิเดตของ
ค่ะ อือฮึ
นายกเนี่ยที่รออยู่ซึ่งมาโดยตรงจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานั่นแหละ
ใช่ค่ะ
มีแคนดิเดตเหลืออีก6ท่านซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลประเทศชาติในยามที่จะเกิดวิกฤตหลังจากนี้ซึ่งต้องบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็อาจจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองนะ
อือฮึ
ท่าทีของตัวเองว่าคุณจะทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติในครั้งนี้เพราะว่าถ้าหากยังให้ทางคุณแพทองธาร เป็นนายกอยู่เนี่ยจะเกิดความเสียหายมากขึ้นและอาจจะแก้ไม่ได้แล้วด้วย
ใช่ค่ะอันนี้จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นผลกระทบไม่ใช่เฉพาะไปในประเทศนะเพราะมันถือว่าเป็นความเชื่อถือระหว่างประเทศด้วยที่ทางต่างชาติเองทางประเทศนานาประเทศเนี่ยเขาจับตามองประเทศไทยอยู่นะคะว่า
อืม ค่ะ
เอ๊ะตกลงยังไงในเมื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปจับมือร่วมกับทางรัฐบาลกัมพูชาหรือว่านายฮุนเซนนะคะในขณะเดียวกันยังมีการมาบอกว่าทางทหารเนี่ยอยู่กันคนละฝ่ายด้วยแล้วทิศทางมันจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้นี่แหละค่ะประชาชนเป็นตัวกำหนดบอกแล้วนะคะว่าทิศทางของประชาชนคือไม่ต้องการนายกคนนี้แล้วขอให้ลาออกโดยทันทีอันนี้คือทิศทางที่ประชาชนออกมาร่วมกันนะคะในเมื่อวานนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลที่ชัดเจนแล้วในขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่าทางการเมืองยังไม่ได้ถึงที่ตันนะคะไม่ได้ถึงทางตันซึ่งขบวนการประชาธิปไตยก็ยังเดินต่อไปได้ถ้าเพียงแค่นายกรัฐมนตรีคนนี้ลาออกเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะซึ่งนั่นหมายถึงว่า เราก็ไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภาเลยนะมันมีบางพรรคมีบางวาทกรรมที่บอกว่าให้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่จะบอกว่านี่ไม่ใช่ทางออกนะคะเพราะว่าวังวนนี้เป็นวังวนเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วในยุคที่ประชาชนมวลมหาประชาชนออกมาแบบนี้แหละในยุคของอดีตนายกยิ่งลักษณ์อันนั้นน่ะก็ไม่ใช่คำตอบเหมือนกันพอยุบสภาเสร็จแล้วก็ได้พวกนิสัยแบบเดิมพวกนักการเมืองหน้าเดิมๆที่ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติเหมือนเดิมและมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นวงกว้างและตรงนั้นเนี่ยจะเกิดความเสียหายมากกว่าเพราะต้องใช้งบประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่อันน้อยนิดแล้วเนี่ยไปใช้ในการเลือกตั้งแล้วกว่าจะได้ผู้นำขึ้นมานายกขึ้นมากว่าจะทูลเกล้าอันนั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่าปีหรือ2ปีนะพี่เอม
เสียเวลาอีก ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วในระบบประชาธิปไตยนะคะคือระบบแบบนี้เนี่ยเราเป็นการให้โอกาสนะให้โอกาสของนักการเมืองเองเนี่ยที่เขาเรียกว่าปรับเขาเรียกว่าแก้ไขผิดแล้วก็แก้ไขแล้วก็ปรับตัวซะถ้าเกิดอันไหนที่มันไม่เป็นผลประโยชน์ของชาติคุณก็แค่ปรับนิสัยของคุณแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศชาติได้รับประโยชน์
ค่ะ
ประชาชนก็ได้รับประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะไปยุบสภาแต่นิสัยไม่ได้เปลี่ยนคุณก็ยังเป็นการที่พยายาม
ก็ได้คนหน้าเก่านิสัยเดิมคือจะเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นอะไรก็ตาม
ถูกต้อง ก็ยังเป็น
พฤติกรรมของคุณ
เหล้าเก่า ในขวดใหม่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือโอเคในเมื่อเราจะต้องอยู่กันแบบนี้คุณก็แค่เปลี่ยนสันดานของคุณนั่นแหละ
ในขวดใหม่ ค่ะ เอาคนที่เลวน้อยที่สุดมาก่อน
คุณก็เปลี่ยนนิสัยของคุณแล้วเปลี่ยนสันดานของคุณประเทศชาติเจริญแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะการแถลงข่าวก็ให้พี่น้องจับตาดูอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะหลังจากที่ทางทีมรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยเนี่ยได้พูดคุยกันก็ควรจะมีการออกมาแถลงข่าวว่าจะยกระดับการชุมนุมเนี่ยเป็นบริเวณไหนจุดไหนเพราะเมื่อสักครู่ที่ฟังคุณพิชิตชัยมงคลหรือคุณตั้มเนี่ยก็บอกแล้วว่าจะต้องเข้ามาประชิดรัฐบาลมากยิ่งขึ้นแต่พื้นที่จะเป็นพื้นที่ไหนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ประชาชนหลายๆคนที่ออกมาแสดงพลังในวันที่
ค่ะ ค่ะ
28 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้วว่าประชาชนมีผลในการที่จะทำให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าฟังนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์บอกว่าจะเป็นการยกระดับ ขับไล่ นายกคนเดียวไม่ใช่ละอาจจะเป็นการขับไล่ทั้งรัฐบาลเลยเพราะเท่ากับว่าถ้ายังมีรัฐบาลชุดนี้อยู่ก็เป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงเพราะไม่ต่างอะไรที่คุณได้ทำความช่วยเหลือแล้วก็เป็นพวกเดียวกันกับกบฏแล้ว
ใช้ทองเทียม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะในวันอังคารนี้ที่เราจะต้องมาติดตามทุกวันอังคารเนื่องจากว่าจะมีการเข้าสู่สภาเพราะเนี้ยเราจะต้องคอยติดตามนะคะว่าเขาจะมีการแอบซุกอะไรเข้าสู่สภาไหมอย่างเช่นคาสิโนหรือแม้กระทั่งการแก้กฎหมายมาตรา60หรืออะไรอื่นๆก็ตามที่จะเป็นการเสียผลประโยชน์ของชาติเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นเลยนะคะต้องบอกเลยนะว่านั้นอาจจะเป็นวันที่เราจะต้องประชิดทำเนียบรัฐบาลก็ได้นะคะ
ค่ะแล้วอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะเรื่องของทางศาลรัฐธรรมนูญรับฟ้องแล้วในกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยถ้าศาลสั่งในวันนั้นเลยก็อาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่าผ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
ของประชาชนลงไปอีกแล้วก็ ยืดเวลาของประเทศไทยในการที่จะไม่ถูก คุกคามอำนาจอธิปไตยเลยเพราะว่าถ้าคุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็มีคนเล็งเป้าแล้วว่าอาจจะเป็นคุณภูมิธรรมขึ้นมาทำหน้าที่ซึ่งอันนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันเพราะว่าท่าทีของคุณภูมิธรรมเองเนี่ยก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ปกป้องอธิปไตยไทยเพราะว่าในฐานะที่เคยอยู่กระทรวงกลาโหมมาแล้วเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะไปพูดคุยขนาดพี่น้องประชาชนออกมาเนี่ยก็ยังพูดถึงว่าแบบ ไม่ให้พี่น้องประชาชนออกมาทำหน้าที่ของตัวเองอันนี้ก็เป็นภัยต่อประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้นะคะบ้านเมืองเราจะเป็นอย่างไรทุกคนมีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนจะเป็นการปฏิวัติและปฏิรูปในรูปแบบใหม่ที่มีเพียงแค่ประชาชนกับทหารร่วมมือกันหรือไม่เพราะเราคงหวังอำนาจของรัฐบาลจะทำให้เนี่ยคงไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเรียกว่า1สิทธิ์1เสียงของประชาธิปไตยนะคะประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วมันจะเป็นการรวมเขาเรียกว่ารวมทั้งประชาชนแล้วก็อำนาจตุลาการรวมทั้งอำนาจการเมืองด้วยนะคะเข้าสู่ด้วยกันนะคะซึ่งอย่าลืมติดตามนะคะในทุกๆวันนะคะของทางชมัยมรุเชษเนี่ยก็ยังจะมีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปราศัยให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนเราก็มาพบได้กันทุกวันที่เวลาที่ชมัยมรุเชษเวลา 4 นาฬิกาจนถึงประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าผู้ที่จะขึ้นมาปราศัยในแต่ละครั้งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมวิทยากรที่เคยขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วแต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยโอ้โหข้อมูลแน่นมากเนื้อหาแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เวทีสะพานชมัยมรุเชษฐ์เป็นเหมือนเวทีที่เปิดกว้างให้ผู้ที่มีข้อมูลมีหลักฐานเป็นนักวิชาการก็ได้หรือว่าหน่วยงานทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยเนี่ยประสานเวทีมาก็จะเป็นคล้ายๆกับเวทีของประชาชนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เรามักจะเรียกว่าเป็นสภาประชาชนคือในเมื่อสภาสูงสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ทำหน้าที่
ไม่สามารถทำหน้าที่อะฮะ
และไม่สามารถไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วเนี่ยก็จะต้องใช้สภาประชาชนนี่แหละที่ลงมาพื้นที่จริงเพราะว่าถ้าคุณเอาตัวลงมาเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนค่ะพี่เอมพลังของคนที่มีตัวตนจริงที่ไม่ใช่
อือฮึ
account ปลอมไม่ใช่ user ปลอมในโซเชียลที่ปั่นกระแสได้หรือคนที่มาแล้วเขาเอาตัวตนมาลงเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าคนคนนี้มีตัวตนในทั้งตัวจริงแล้วก็ในโลกของออนไลน์
อย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงทะเบียนแบบตัวจริงเสียงจริงคนละ1สิทธิ์1เสียงจริงๆเนี่ยค่ะคือประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะพบกับพวกเราหมายได้นะคะในกิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะเราก็จะนำมาเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบเป็นระยะระยะนะคะก็ติดตามเราได้ช่องทางทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอเขียวแฟนคลับกิจกรรมหมอเขียวหมอเขียวทีวีบุญนิยมทีวีและกองทัพธรรมนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะตอนนี้ดิฉันก็เชื่อว่าจะมีการยกระดับในส่วนของ I.O.
ค่ะ
ขบวนการเปลี่ยนแปลงข่าวสารเพราะนี่ขนาดเราไลฟ์อยู่นะมันยังมีมาพูดเลยนะว่าเป็นม็อบฮุนเซนเขาบอกว่าที่ออกมาเนี่ยเป็นม็อบของฮุนเซนเข้าทางฮุนเซนซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เราก้าวข้ามผ่านฮุนเซนไปแล้วเราก้าวข้ามผ่านแพทองธารไปแล้วด้วย
อ่าฮะ ใช่ คือมัน จะเป็นการสร้างวาทกรรมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยตื่นรู้แล้วมีความเข้มแข็งเขาเรียกว่า
ใช่
ฟังข้อมูลแล้ววิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ เขาเรียกว่าตัดสินใจด้วยปัญญาของตนเองจะรู้เลยว่าอันไหนเป็นข่าวปลอมอันไหนเป็นข่าวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลข่าวสารที่จริงๆต้องมาที่
ค่ะ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ดีไม่ดีนะพี่เอ็มหลังวันอังคารนี้เราไม่แน่นะเราอาจจะย้ายไป
ชมัยมรุเชษฐ์นะคะ
UN ไหมเราจะอาจไปมัคควานไหมหรือจะไปที่ไหนๆเพื่อรองรับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่จะออกมาทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยอีกครั้งตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเมืองแล้วพี่เอ็มถ้าเราไม่มีชาติเราสูญเสียอธิปไตยเราสูญเสียดินแดนเราก็เท่ากับตกเป็นทาสของชาติอื่นแล้วแล้วเราจะมีชาติไว้ให้คุณได้ทะเลาะกันไหมเราจะมีชาติเราจะมีแผ่นดินให้คุณได้มาคอร์รัปชันไหมนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้คนไทยจะไม่ยอมเสียตารางแผ่นดิน แม้แต่ตารางเมตรเดียวตารางนิ้วเดียวมิลลิเมตรเดียวเราก็จะไม่เสียให้ชาติไหนอีกแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะก็พบกันใหม่นะคะในช่วงเย็นค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เอ็มนะคะ
ค่ะ
ช่องนี้ยังไม่ปิดนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไปทานข้าวแล้วก็ให้
เชิญค่ะ